สวัสดีครับ พบกับต้นเลนิกนะครับ มาพร้อมกับของสวยๆเช่นเดิม ก่อนไปรับชมนะฮะ ฝากพี่ๆ กดติดตาม Subscribe ช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วย กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในทุกๆคลิปนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้าง น่าลุ้นนะฮะ มีแต่ของสวยๆ อันนี้ต้องบอกเลยวันนี้เอ่อของสวยงานน่ารักน่ารักนะครับ ก็มีถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนเพชรแถวจูบิลี่น้ำร้อยนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบรนด์จูบิลี่นะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ หกจุดแปดเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสอง กะรัตนะครับ แบ่งเป็น เพชรเม็ดยอดเนี่ยจะเป็นเพชรน้ำร้อย D Color วี เอส วัน มีใบเซอร์ จี ไอ เอ จำนวน หก ใบ หก เม็ด รวม หนึ่งจุดแปดแปด กะรัตนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก หนึ่งร้อยหกสิบสอง เม็ด รวม แปดสิบสี่ ตังขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขาย หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆเลย คุ้มอย่างที่สุดสำหรับแหวนวงนี้นะครับ ได้แหวนเพชรแบรนด์ด้วย แล้วก็เป็นเพชรน้ำร้อย ราคามือหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ย้ำอีกทีเลยนะครับว่าราคามือหนึ่งเนี่ย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ต้นส่งต่อให้กับพี่ๆ ในราคาสุดคุ้มเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็เซตนี้มาพร้อมกล่องกับใบเซอร์นะฮะ ใบเซอร์เพชรน้ำร้อย จี ไอ เอ หก ใบด้วย แล้วก็จะมีใบจากทางร้านจูบิลี่ด้วย คุ้มอย่างที่สุดเลย ตัวเรือนนะครับ เดี๋ยวเรามาพิจารณาตัวเรือนกันก่อน ตัวเรือนเนี่ยเขาจะดีไซน์ออกมานะครับ ได้เรียบหรูดูดีมากๆ เสริมแล้วก็ช่วยทำให้เพชรด้านบนเม็ดยอดทั้ง หก เม็ดนะครับ เด่นแล้วก็สวยสง่าเวลาใส่ขึ้นนิ้วนะครับ เต็มหน้านิ้ว แล้วก็ดูวิบวับแวววาวตามมาตรฐานของเพชรน้ำร้อยแน่นอน สภาพชิ้นงานสวยสมบูรณ์แบบนี้ พี่ๆหลายท่านนะครับ อชอบนะครับงานจิวเวลรี่ วงนี้ต้นไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ได้งานเพชรน้ำร้อยในราคาถูก สอง เป็นงานแบรนด์ด้วย มีอุปกรณ์ของเขานะครับ ก็จะเป็นกล่องอันนี้เนี่ยฮะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลย ซื้อใส่เองนะครับ หรือจะซื้อฝากให้แฟนก็ได้ วงนี้ต้องบอกเลยว่าดูดีแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆ แล้วก็อันที่สองจะมาพร้อมแผ่นพับแบบนี้ แล้วก็ด้านในจะมีใบเซอร์อันนี้นะครับ จากทางร้านมือหนึ่งตั้งแต่ปี ห้าหก เลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆ เพชรราคาตอนนี้ก็ขึ้นแล้วมือหนึ่งอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่ ห้าพัน บาท อันนี้ใบ จากทางร้านตั้งแต่ปี ห้าหก นะครับ จะเห็นได้เลยว่าคุ้มหลายต่อเลย แล้วก็จะมีใบเซอร์เพชรน้ำร้อยจำนวน หก ใบเป็นใบเซอร์ของ จี ไอ เอ ด้วยนะครับ ใส่มาแบบนี้เลย หน้าแหวนเดี๋ยวเรามาดูหน้าแหวนกัน หน้าแหวนนะครับ สวยแล้วก็เต็มหน้านิ้วประกายดี แหวนสภาพดีๆแบบนี้นะครับ อยากส่งต่อให้กับพี่ๆ อยากให้มีไว้จริงๆ เพราะว่าต้นอยากให้พี่ๆนะครับ ได้ของที่ดี คุ้มราคาแล้วก็ราคาถูก แบบว่าซื้อยังไงก็ได้กำไรแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เห็นไหมครับ มองระยะไกลก็เห็นชัดเจน ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรยอดดอกพิกุลลายก้านเกลียวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สองจุดสองสาม กรัมประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับ อยู่ที่ หกสิบสาม ตังค์แบ่งเป็นนะฮะ เพชรยอด หนึ่ง เม็ด ยี่สิบสาม ตังค์เลย แล้วก็ประดับด้วยเพชรย่อยอีก สามสิบแปด เม็ด รวม สี่สิบ ตังค์ขนาดแหวน หกสิบ ราคาขายนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยนะครับ แล้วก็ดูดีสมราคา เรียกได้ว่าเกินราคาดีกว่า เพราะว่าตัวชิ้นงานเนี่ยก็คือได้เพชรขาวนะครับ แล้วก็เม็ดใหญ่ สวยประกายดี น้ำดี ไฟดีนะครับ สำหรับตัวเพชรเม็ดยอด แล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบเรียบโก้ครับ ใส่ติดนิ้วได้เลย ขนาดแหวน หกสิบ สามารถที่จะปรับลดขนาดลงได้นะครับ ถ้าพี่ๆเป็นคนนิ้วเล็กก็สามารถทำได้ครับ ประกายแล้วก็หน้าแหวนของตัวเพชรเนี่ยเสริมแล้วก็ทำให้นิ้วเราเนี่ยดูโดดเด่นไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับแหวนวงนี้ที่สำคัญเลยคือมาในราคาเบาๆ ราคาถูกสุดคุ้ม ซี เอฟ เลยครับ แหวนเพชรแถวเรือนฝังสอดนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสองห้า กรัม ประดับด้วยเพชรนะฮะ จำนวน ห้า เม็ด รวม เจ็ดสิบห้า ตังค์ หรือตกเม็ดละ สิบห้า ตังค์ ขนาดแหวนอยู่ที่ ห้าสิบหนึ่ง ราคาขายสุดคุ้มอีกแล้ว สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ประกายแล้วก็น้ำของเพชรเนี่ยดีจริงๆ เพชรขาวแล้วก็ข้างในสะอาดใช้ได้เลยนะครับ ตำหนิน้อย ใช้เทคนิคการฝังที่เหมาะกับการที่จะไว้ใช้ใส่ติดนิ้วมากๆเลย เทคนิคการฝังสอดแบบนี้นะครับ จะช่วยทำให้นะครับ เวลาเราใส่อย่างถ้าเรารีบๆนะครับ หรือว่าเผลอแบบไปเกี่ยวอะไรอย่างเงี้ย มันก็ช่วยที่จะป้องกันในในส่วนนี้ได้มากเลยนะคะ สำหรับการเทคนิคการฝังสอดแบบนี้ แล้วก็เป็นงานที่เรียบร้อย ใช้งานได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลยสำหรับแหวนทรงนี้ เรียกได้ว่าอรรถประโยชน์จริงๆไม่ว่าจะใส่ทำงานนะครับก็ดูดีได้เพชรเม็ดใหญ่เม็ดละสิบห้าตังค์ดูดีมาพร้อมกับความเรียบร้อยนะครับหรือใส่ออกงานเวลาเราจะไปนะครับทั้งงานเล็กงานใหญ่แหวนแถวแบบนี้ตอบโจทย์พี่ๆแน่นอนมาในราคาสุดคุ้มจริงๆถ้ากำลังมองหาซื้อแหวนเพชรแถวอยู่ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนดอกไม้พุ่มยอดทับทิมพม่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม หกจุดหนึ่งห้า กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆเม็ดใหญ่เลยแล้วก็ประดับด้วยมรกตแซมเบียแล้วก็เพชรจำนวน ยี่สิบ เม็ดรวม สี่สิบแปด ตังขนาดแหวน ห้าสิบแปด ราคาขายน่ารักมากๆ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทราคาน่ารักจริงๆสำหรับแหวนวงนี้นะครับย้ำอีกทีเลยว่าตัว ของทับทิมเนี่ยจะได้ทับทิมพม่าสีชมพูหวานๆแล้วก็เม็ดใหญ่จริงๆเลยเดี๋ยวต้นจะใส่เทียบขนาดขึ้นหน้านิ้วให้ดูนะคะว่าทับทิมใหญ่ประมาณไหนนะครับเรามาพิจารณาที่ตัวเรือนกันก่อนตัวเรือนอยู่ในสภาพดีก้านแหวนแน่นหนาแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีสีสันของทับทิมเนี่ยช่วยดึงดูดสายตาแล้วก็เพิ่มความสะดุดตาได้มากๆเลยเห็นไหมฮะมองระยะใกล้กันก็เห็นสีทับทิมชัดเจนแล้วก็สีของเพชรเนี่ยก็แวววาวดีนะครับขับกับตัวเรือนเสริมกันอย่างที่สุดเลยมองระยะไกลหน้าแหวนเป็นพุ่มดีไม่เล็กนะครับแล้วก็เห็นความใหญ่ของเม็ดทับทิมแบบชัดเจนสีสวยๆหวานฉ่ำๆแบบนี้ ซี เอฟ ได้เลยนะครับ จี้พระสมเด็จหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับกรอบทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ องค์พระสมเด็จหลวงพ่อเกษมเขมโกเนื้อผงนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ สิบจุดเก้าเก้า กรัมหน้ากว้าง สองจุดเก้า คูณ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรราคาบูชา แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเครื่องประดับบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับชิ้นงานสวยลงตัวแล้วก็มาในสภาพที่ดีมากๆกรอบทองไม่แตกร่อนมีการแกะลวดลายนะครับที่กรอบเนี่ยสวยงามแล้วก็องค์พระนะครับจะเป็นพระสมเด็จของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับเนื้อผงลวดลายคมชัดเห็นลวดลายเนี่ยก็คือชัดเจนเลยแล้วก็ขนาดบูชานะครับขององค์ท่านนี่ก็คือขนาดใหญ่กำลังดีใส่บูชานะครับทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่พี่ผู้หญิงได้เลยถ้ามีสร้อยทองนะครับลายสวยๆเนี่ยใส่รับรองเลยว่าเสริมสง่าราศีมากๆเลยครับ จี้เพชรซี่ตุ้งติ้งงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ กรัม หน้ากว้าง หกจุดห้า คูณ ห้าจุดสอง เซนติเมตร ราคาขาย ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท จี้ชิ้นนี้เป็นงานเก่าครับ แล้วก็เป็นงานที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ การเรียงนะครับ การจัดฝังเนี่ยของตัวเพชรซีกเนี่ยก็ใช้การฝังที่แน่นเพชรเม็ดใหญ่นะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าได้เพชรซีกเม็ดใหญ่เป็นแบบรองซับ แวววาวแล้วก็เล่นไฟมากๆเลย ตัวเรือนทองก็อยู่ในสภาพที่ดีครับ ทองคำเนี่ยจะเป็นทองคำเก่าเลยนะครับ สีทอง เอ่อ สีทองสุกแบบนี้เลยเข้าแล้วก็ขึ้นมากๆกับตัวเพชรซีก เห็นความแวววาวแล้วก็ประกายของเพชรซีกไหมครับ สวยงามจริงๆ ชิ้นนี้นะคะเป็นงานเก่างานบ้านคนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ถ้าพี่ๆนะครับเป็นอีกหนึ่งท่านที่รักงานเพชรซีกแล้วก็ชอบงานไทยๆนะครับ ชิ้นเนี้ยต้นอยากให้พี่ๆนะครับมีไว้แล้วก็เก็บสะสมได้เลย ขนาดนะครับหน้ากว้างของเขาเนี่ยก็เป็นขนาดกำลังสวย เหมาะกับการใช้งานนะครับ ใส่ออกงานแบบเบาๆนะครับ ก็ใส่จี้ชิ้นนี้ ต้นว่าก็ดูสวยแล้วก็ดูงามนะครับ แบบผู้ดีเก่าลงตัวมากๆ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรซีกแถวนะครับ เรือนทองงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามจุดแปดหนึ่ง กรัม ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ แบบไม่รองซับจำนวน เจ็ด เม็ด ขนาดแหวน ห้าสิบสาม ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานน่ารักแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ งานน่ารักแบบนี้น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งตัวเรือนนะครับ เขาจะเป็นตัวเรือนทอง เป็นงานเก่าเน้นความแข็งแรง แล้วก็สีทองนะครับ ที่สุกเปล่งประกายมากๆ แล้วก็ประดับด้วยเพชรซีกนะครับ แบบไม่รองซับ ตัวเพชรซีกเนี่ยก็จะได้เพชรซีกเม็ดใหญ่โดยเฉพาะตรงกลาง เม็ดใหญ่จริงๆ แล้วก็มีความเล่นไฟแวววาวดีนะครับ ส่วนของเพชรซีกเนี่ยเขาก็จะมีรอยแตกบิ่นร้าวตามธรรมดานะครับ ตามธรรมชาติของเพชรซีกเลย พี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเพชรซีกอยู่แล้วนะครับ หรือชอบงานทองที่เอ่อเป็นงานเก่านะครับ ที่เราสามารถที่จะใส่ติดนิ้วได้ในทุกๆวัน แหวนวงนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับ แล้วก็น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง งานสวยสภาพดี ราคาดี ซี เอฟ นะครับ เข็มกลัดดาราไพลินดิบนะครับ ชิ้นนี้เป็นงานเก่า ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบจุดเจ็ดเจ็ด กรัม ประดับด้วยไพลินพม่าดิบนะครับ หน้ากว้างของตัวเข็มกลัดจะอยู่ที่ สามจุดแปด คูณ สามจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย สอง หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ชิ้นนี้งานดีนะครับ เป็นงานเก่าแท้ๆ งานบ้านคนเก่าแก่นะครับ ที่หายากแล้วก็น่าสะสมเป็นอย่างยิ่ง พี่ๆหลายท่านนะครับ หลงรักแล้วก็สะสมงานเก่า ชิ้นนี้นะครับก็คือเอ่อต้นเนี่ยได้มาจากบ้านคนที่ว่าเขาเก็บรักษาอย่างดีนะครับ เรียกได้ว่าไม่มีในท้องตลาดนะครับ อันนี้เป็นของเก่าที่น่าเก็บ สภาพโดยรวมของชิ้นงานเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ดีแบบนี้ครับ ส่วนไพลินที่ประดับจะเป็นไพลินพม่าดิบด้วยนะฮะ สีสวย อ่า เป็นสีน้ำเงินประกายดีนะครับ แล้วก็เล่นไฟดี ยิ่งอยู่บนตัวเรือนทองแบบนี้นะครับ ก็สวยแล้วก็เด่นมากๆ ขนาดของตัวเข็มกลัด เวลาใส่ขึ้นกลัดกับชุดก็กำลังสวยเห็นชัดนะครับ ไม่เล็กจิ๋วจนเกินไป แล้วก็ไม่ใหญ่โตจนเกินไป ขนาดกำลังดีกลางๆ ไม่ว่าจะหยิบมาใช้งานนะครับ กับชุดใดๆก็แล้วแต่สามารถทำให้พี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นมากๆเลยครับ การสั่งซื้อสินค้านะครับ ทำได้ง่ายมากๆเลย พี่ๆท่านไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้ เอ่อ เป็นเพื่อนกันทาง ไลน์ เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนเลย เพิ่มเพื่อนอย่างไร เพิ่มเพื่อนทาง ไลน์ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ของทางร้าน แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค มีตัว แอสไซ นำหน้าก่อน หลังจากนั้นชอบชิ้นไหน แคปรูปภาพนะครับ แล้วก็ส่งมาสอบถามทาง ไลน์ แอดนี้ได้เลย จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดเลย วันนี้ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์โดยการ ซี เอฟ นะครับ แม้กระทั่งนะครับ การกดไลค์กดแชร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจอย่างดีมากๆเลย ในวันพรุ่งนี้วันอังคารเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์ไม่มีการอัปเดตนะครับ เราจะพบกันอีกทีคือในวันพุธในช่วงภาคบ่าย แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย